ทีนี้ก็จะมาทานข้าวกันครับ นะครับ นะครับ ข้าวเหนียวตัวนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คืออ่อมว่าอ่อมก็ถูกลูกชิ้นปลากาย นะครับ ลูกชิ้นปลากาย นะครับ อ่อมลูกชิ้นปลากาย ที่เห็นเป็นผงๆนี่ก็คือ นี่ครับใส่ใบหม่อนใบมะกรูดเข้าไป ซิม อย่าถามว่าแซ่บไหม พระเอกของผมก็คือ นี่ครับ ส้มตำ ที่ตำเมื่อสักครู่นี่ครับ แซ่บครับ ข้าวเช้านี่สำคัญยิ่งนะครับ แก้มผักขะแยงไปเลย ผักบางผักเนี่ย บางคนว่าทานด้วยกันได้ไหม ทุกอย่างทานด้วยกันได้หมดถ้าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทานเลยครับ นะครับ อร่อยครับ สารพี ผักกันจองบ้านเฮานะครับ ส้มตำเนี่ย เป็นอาหารที่ทานได้ เป็นประจำแล้วก็ทานบ่อยครั้งได้นะครับ เป็นยาด้วยนะครับ ท่านผู้ชายก็สามารถ ทานแล้ว ช่วยในส่วนของ ต่อมลูกหมาก ได้ระดับหนึ่งครับ แต่จริงในเทศก็ลองไปศึกษาหาความรู้ดูอีกทีหนึ่ง กับท่านผู้รู้นะครับ ที่แน่ๆคือ ระบายดีระบายอ่อนๆนะครับ สวยมากครับผักขะแยงงามขนาด ผักขะแยงแบบคนไทยเอิ้นคนไทยเรียกผักขะแยงหรือเปล่า เรียกขะแยงเหมือนกันเหรอวะ มาละอยู่หลายวันแล้วไปทางเขาแล้วครับ ไปทางเขาแล้ว ก็คือเสียแล้ว ช้ำ นี่ทานได้8 โมง 9 โมงต้องทานอาหารเช้านะครับ สมองเราต้องการอาหารร่างกายเราต้องการครับ ถ้ามีเวลาก็ทานเด้อ ออมปลากาย คนที่กำลังลดความอ้วนอยู่ ข้าวเหนียวอย่าทานมากเขาว่าอย่างนั้น แรกๆผมก็ไม่ทานนะครับช่วงอ้วนๆพอร่างกายผมอยู่ตัวแล้วก็ทาน แต่เครื่องเคียง ผมก็จะทานเป็นอย่างนี้เป็นส่วนมากนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยผมไม่ทานหวานไม่กินขนมหวานไม่อะไรอยู่แล้วครับ อาศัยน้ำตาลจากข้าวเหนียวนี่แหละเข้าไปเติมในร่างกายเรา เพราะข้าวเหนียวน้ำตาลมันเยอะครับ ผักขะแยงสวยครับ กินกับส้มตำเนี่ยเข้าท่า สารพีกันจอง เวลาที่เราไปเก็บ ตามคูตามสระบ้านเรานะครับ สารพีเนี่ย หรือซื้อมาจากตลาดก็แล้วแต่เพราะเขาเก็บมาจากไหนก็ไม่รู้นะ พยายามล้างให้ดีนะครับ มันจะมีไข่คางคกอยู่ตามซอกตามหลืบมันนะบางครั้ง ถ้าเราล้างไม่สะอาด นะครับ ไข่สิงขากครับ พยายามล้างให้ดีดูดีๆนะครับ เนี่ยสารพี ประเภทพืชผักเนี่ยสำคัญยิ่งครับ ผักขะแยง น้ำมันหอมระเหยเขาจะกลิ่นฉุนมากนะครับ แต่ผมก็ว่าหอม ร่างกายเราเนี่ยอย่าไปยึดติดกับอาหาร ที่เลิศหรูอะไรมากมายครับ ส่วนตัวผมนะครับ เรามีแบบไหนกินอย่าง สิ่งที่มีประโยชน์อย่าไปกินเรื่องมาก กินเลยนะครับ ถ้ารู้ว่ามีประโยชน์ถ้ารู้ว่าไม่มีประโยชน์พยายามก็อย่าไปใกล้มันนะครับอย่าไปกินมัน แต่การสมองของมนุษย์เรานึกคิดเนี่ย คิดไปทั่วนะครับ ได้กินอันนี้คิดอยากกินอันนั้น ได้กินหมูอยากกินช้าง ได้กินช้าง อยากกินเสือนั่นเห็นไหมคิดไปทั่วอีก กินบ้างข่างคัชนีไปทั่ว สมองคิดไป108 มนุษย์เราเป็นสัตว์ที่กินพืช โดยเดิมๆนะครับ ไม่ได้กินเนื้อสัตว์เลย แต่บรรพบุรุษเรา พาเปลี่ยนแปลงมากินเนื้อสัตว์ยังไงก็ไม่รู้ครับ ผมจะทานบ่อย เกือบเป็นประจำก็ว่าได้ส้มตำครับ เพราะตอนเช้ามันช่วยให้ผมสบายท้องดี ไปซื้อเขาก็ ไม่เอาครับ ทำกินเองดีกว่า เวลาไปซื้อเขา เขาตำ อย่างว่ามันก็ไม่ถูกใจเราเราตำเองเลยถูกใจเราที่สุด เพราะผมไม่ทานชูรส ตำส้มตำใส่ แค่ ซีอิ๊วขาว เป็นหลัก น้ำปลาร้าของพ่อใหญ่ไม้ แต่ของคนอื่นก็อร่อยเหมือนกันนะครับแต่ผมกินของ ตาพ่อใหญ่ไม้เนี่ยมาจนชินแล้ว อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้ครับ กินจนหมดจนเกลี้ยง ทำเองกินเอง ถ้าไม่อร่อยก็ไม่รู้จะว่ายังไง สุดยอดทานแค่นี้ก็อิ่มข้าวเหนียว หมดไปครึ่ง หมดไปครึ่งกอง มื้อเที่ยงก็จะทานน้อยหน่อยทีนี้ บางครั้งผมได้ไข่เซเว่น2 ฟอง อยู่ยันเช้าวันใหม่เลย เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ